แน่นอนฮะฟันธงได้เลย ถ้าผลคำพิพากษาออกเป็น negative จะส่งผลต่อธุรกิจของเขาทั้งหมด ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและในอนาคตอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องราว ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะครับหลังจากที่ศาลมีคำสั่งรับคำร้องในกรณี 40 สวได้มีการยื่น ให้มีการชี้คุณสมบัติของเศรษฐาทวีสินว่าขาดคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
ไม่มีผมไม่ทราบท่านต่อรองอะไรนะครับผมไม่อยากจะคิดไปในแง่ลบนะครับถ้าท่านมีหน้าที่ของท่านก็เป็นหน้าที่ของท่าน นะครับก็ได้ยินมาว่าบางคนถ้าเกิดหมดวาระไปแล้วก็ไม่ควรจะเสนออะไรไงผมไม่ทราบก็ว่าไปตามกฎหมายถ้าตามกฎหมายท่านยังมีสิทธิ์เสนออยู่ท่านก็มีสิทธิ์เสนอ นะครับ อันนี้ผมคงไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ นะครับเพราะว่ากฎหมายมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเขามีสิทธิ์เสนอเขาก็มีสิทธิ์เสนอแต่ถ้าเขามีสิทธิ์เสนอก็เดี๋ยวก็ว่ากัน อันนี้ผมไม่ทราบนะครับส่วนเรื่องของการเกมต่อรองหรือว่าอะไรอยู่ข้างหลัง ผมไม่อยากมองลึกไปขนาดนั้นนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเองก็มีความปรารถนาดีกับประเทศชาติก็อยากให้การที่บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเป็นไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็ชอบธรรมนะครับ อย่าไปบอกว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าหรือว่าอะไรเลยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มันมาอย่างนี้แล้วมันก็ต้องให้ความกระจ่างกันไป ต้องไปดูมติกันว่าออกมายังไงออกมา6-3ใช่ไหมครับให้รับเรื่อง5-4ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวไปดูอีกทีเดี๋ยวไปดูเนื้อหาจริงๆยังไม่ได้อ่านนี่เขาส่งมาให้อ่านผมไม่ได้อ่านเลยเนี่ยเขาส่งมาเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้อ่านเลย
ท่านจะให้กำลังใจตัวเองกับให้กำลังใจ แรงที่สนับสนุนท่านยังไงคะ
อ๋อผมว่าตัวผมเองนี่ผมว่าคงไม่ต้องให้นะครับเพราะว่า เราอายุขนาดนี้เราผ่านวิกฤตมาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยผมว่ายังไง ตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ส่วนที่คนที่ support ก็ขอให้มั่นใจว่าผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำให้ผมอยู่ก็ทราบดีอยู่ตรงนี้ว่าผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่า เราก็เป็นมืออาชีพเราก็พร้อมที่จะต้องตอบข้อสงสัยใช้คำนี้ดีกว่า นะครับก็ไม่อยากคิดเป็นอื่นนะครับไปคิดให้มันลึกเกินไปเลยดีกว่านะครับมันไม่มีความสบายใจหรอก เชื่อว่าทุกคนก็มีความปรารถนาดีกับประเทศทั้งนั้นแหละนะครับ
กำลัง
ก็ในเมื่อเป็นคณะที่ไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเราไปพิจารณาอันนี้ก็บรรลุผลสำเร็จแล้วครับในแง่ของการทำหน้าที่นะครับส่วนว่าศาลจะดำเนินการอย่างไรมีวิธีการอย่างไรเรียกผู้เกี่ยวข้องนะไปไต่สวนไปแสวงหาข้อเท็จจริงอย่างไรแล้วก็วินิจฉัยอย่างไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่พวกเราเคารพแล้วก็รอฟังคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ ในคำพิพากษาในการรับคำร้องในวันนี้ค่ะก็มีมติเสียงข้างมากแม้ว่าจะไม่ได้แบบ คะแนนไม่ได้ห่างกันมากในการให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ในมุมมองของท่านสวมองไงคะ
ครับ อ๋อก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นความเห็นของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็ท่านมี9ท่านแต่ละท่านก็มี คุณวุฒินะแล้วก็มาจากหลากหลายตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับนะมาจากศาลยุติธรรมศาลปกครองนะฮะแล้วก็มาจากอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ต่างๆก็สามารถมีความเห็นเพื่อประโยชน์สาธารณะตามเป้าหมายของการตัดสินคดีในทางการเมืองในทางรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
ทำได้อยู่แล้วครับ ตอนที่เราเสนอไปแล้วเราก็มีคำขอให้สั่งหยุดทันทีเนี่ยเพราะเหตุว่าเราไปดูมาตรา 82 วงเล็บท้ายๆเนี่ยบอกแล้วว่าถ้าเป็นการใช้สิทธิ์ของสสก็ดีสว1ใน10ของสวก็ดีหรือกกต.ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเรื่องนี้เนี่ยมีข้อความบอกว่าถ้ามีเหตุสงสัยนะว่าอาจจะผิดเนี่ยก็ให้สั่งยุติเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มีคำขอไปตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะเพราะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเมื่อศาลออกมาแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาครับท่านอาจจะคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติการทำหน้าที่โดยสุจริตของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านก็มุ่งหมายให้บ้านเมืองนะสามารถ
อืม
เดินหน้าไปได้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับท่านก็ไปต่างประเทศท่านก็ไปทำภารกิจเกี่ยวกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆตามภารกิจของรัฐบาลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่ติดใจอะไรนะฮะแล้วก็เคารพศาลอยู่แล้วนะครับว่าท่านไม่ รับคำร้องในส่วนของคดีย่อยก็คือคำขอ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะฮะท่านอาจจะมองว่าจะสั่งหยุดเมื่อไหร่ก็ไม่ได้มีผลเสียหายอะไรแล้วก็การสั่งหยุดอาจจะเป็นปัญหาสำหรับท่านที่
ค่ะ
ไม่สั่งหยุดนะครับถ้าสั่งหยุดอาจจะมีปัญหาต่อความต่อเนื่องของนโยบายสาธารณะการบริหารการให้บริการสาธารณะก็ได้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีคำตัดสินแล้วเนี่ยแม้ว่านะครับจะให้ท่านนายกเนี่ยขาดคุณสมบัติย้อนหลังไปวันใดก็ตามแต่เนี่ยสิ่งที่ท่านทำ
ค่ะ
ด้วยความสุจริตในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยอย่างไรก็ดีเราก็ ต้อง ถือว่าชอบด้วยกฎหมายอยู่ดีชอบด้วยรัฐธรรมนูญอยู่ดีก็ข้อกล่าวหาของท่านรัฐมนตรีที่นายกที่เหลืออยู่ก็คือเฉพาะตัวท่านแล้วกรณีของท่านพิชิตชื่นบานท่านได้ลาออกไปแล้วนะเมื่อลาออกแล้วความสิ้นสุดของการเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ศาลจะต้องไปสั่งอีกใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นไปตามนั้นอย่างที่เราเข้าใจแล้วก็ส่วนที่รับไว้นี่แหละท่านต้อง
ค่ะ
นายกต้องหาหลักฐานละนะแล้วตัวท่านต้องไปชี้แจงต้องไปอธิบายแล้วว่าท่านซื่อสัตย์สุจริตนะแล้วก็ท่านไม่ได้ทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอันดีหรือผิดจริยธรรม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับที่ต้องให้โอกาสท่านนายกนะฮะที่จะไป ให้ข้อเท็จจริงแล้วก็แก้ข้อกล่าวหาตามคำร้องครับ
มีกระแสว่ามองว่าการยื่นคำร้องของสวทั้ง40คนเนี่ยเป็นการเหมือนทำให้บ้านเมืองต้องติดชะงักหรือติดหล่มในการบริหารงานราชการแผ่นดินหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีกับประเทศนะครับเราเห็นว่ามีข้อกล่าวหาอาจจะทำให้บ้านเมืองสะดุดมากกว่านะอาจจะทำให้รัฐบาลไม่โปร่งใสรัฐบาลไม่สะอาดนะ มีคนกล่าวหาว่าทำผิดรัฐธรรมนูญเราต้องเห็นปัญหานี้ครับว่าเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาสำคัญแล้วเราได้ทำหน้าที่ของเราที่เราเปิดดูตามรัฐธรรมนูญแล้วเราเป็นผู้ชงไม่ใช่เป็นผู้ชี้เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะชงปัญหาชาวบ้านเนี่ยไปให้ศาลชี้นะว่าถูกหรือผิดนะเพื่อความชัดเจนแล้วนายกไม่ผิดแล้วก็สง่างามมากที่จะเป็นนายกของประชาชนครับ
อืม
ศาล นะครับได้รับคำร้องเป็นที่เรียบร้อย นะครับแล้วก็ให้ เศรษฐาทวีสินทำการชี้แจงภายในระยะเวลา15วัน นะครับเศรษฐาก็ค่อนข้างจะเครียด นะครับก็บอกว่าพร้อมจะชี้แจงทางเพื่อไทยก็ไม่เป็นไรไม่ผลกระทบใดๆแน่นอนสามารถดำเนินการได้ตามฟอร์มเพื่อไทย นะรัฐบาลสามารถเดินไปต่อได้ไม่มีปัญหาอะไร นะฮะ ก็ไม่กระทบทั้งเศรษฐกิจสังคมและก็การเมืองนะในขณะที่ทางหอการค้าก็ยืนยันว่าสถานการณ์แบบนี้ส่งผลกระทบเรื่องของความเชื่อมั่นโดยตรง นะโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐาทวีสินนะที่แน่นอนฮะ สภาวะเศรษฐกิจของไทยตกต่ำที่สุดในเอเชีย สาเหตุที่ตกต่ำที่สุดในเอเชียเพราะรัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำนะฮะ แล้วก็เลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐีกำลังกลายเป็น negative sum game ที่กำลังทำร้ายรัฐบาลและทำร้ายประชาชนทั้งประเทศ แต่ประเด็นที่น่าสนใจมีคนตั้งคำถามล่ะ นะเราก็คงทราบกันดีว่ารัฐบาลเศรษฐาทวีสินไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมและการเมือง นะครับความยุติธรรมได้ นะครับยิ่งทำก็ยิ่งเละ ล่าสุด นะฮะก็ ที่เพื่อไทยเองที่พรรคเพื่อไทยเอง ก็มีการโพสต์ต่อต้านการรัฐประหาร ปรากฏว่า ทัวร์ไปลงพรรคเพื่อไทย ต่างสนับสนุนการรัฐประหารพูดง่ายๆว่ารัฐบาลบริหารห่วย นะฮะประชาชนก็เรียกร้อง ให้ทหารเข้าทำการยึดอำนาจ นะ นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นฮะไปลงเพจไหนไปลงไหนทุกคนก็จะเหมือนกันนะเรียกร้องให้มีการยึดอำนาจ คำถามในส่วนของเกมมีคนตั้งคำถามกับผมเยอะตกลงยังไงเนี่ย นะเมื่อศาลรับคำร้องเรียบร้อยทำไมไม่หยุดการปฏิบัติหน้าที่เหมือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีรับคำร้องปุ๊บสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เลยแต่คราวนี้ รับคำร้องแต่ทำไมศาลไม่ยอมไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะฮะ ก็จริงๆแล้วถ้าหุ้นส่วนเข้าใจหลักนะ คำพิพากษาของศาลหรือคำสั่งของศาล เป็นอำนาจของศาล ที่มีทั้งหมด9คน ศาล9คนมาจากไหนก่อนนะฮะ9คน เนี่ยมาจาก รัชกาลที่9ตั้งในสมัยรัชกาลที่9นะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และศาลทั้ง9คนกระทำการในพระปรมาภิไธยอันนี้สิ่งที่พวกเราต้องรู้ต้องเข้าใจ ประการแรก ประการที่2นะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงมีแต่คนถามผม ผมเรียนย้ำนะผมทำไป2คลิปนะ ถึงแม้ ศาลจะรับหรือศาลไม่รับ ทางเลือกของเศรษฐาทวีสิน รัฐบาล ผสม ที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำจะมี2ทางเลือกกันนะ รับ ไม่รับตัดสินไม่ตัดสินผลออกมามี2ทาง ยุบสภา กับเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี ก่อนหน้านั้นเขาก็มีสิทธิ์ในการยุบสภาเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีตอนนี้รับคำร้องปุ๊บ ก็มีสิทธิ์ที่จะ เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแล้วก็ยุบสภา ถ้าศาลพิพากษาผิดหรือไม่ผิด ถ้าผิด ก็ไม่มีสิทธิ์ยุบสภา นะ ก็เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี ถ้าศาลไม่ผิดก็มีทางเลือก2ทางเหมือนกันเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีก็ยุบสภาเหมือนกันก็มีทางมันเป็นเดดโซนอะ ที่มันเข้าในลี่ทางนี้แหละมันไปไหนไม่ได้ละ ทำไมมันเป็นแบบนั้น เพราะ ทหารก็อยากรัฐประหาร พรรคร่วมก็แตกกันเอง กฎหมายต้องถามว่าข้อไหนที่เขายังไม่ได้ทำผิด นะก็เป็น3ประการที่เกิดขึ้น นะส่วนใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปผมก็บอกแล้วไงออ่างคือใครอนุทิน ที่จะต้องมีสิทธิ์มาโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี แต่พรรคของอนุทินก็มีปัญหาเรื่องของการยุบพรรคอยู่ ยังไม่จบ นะฮะ กกต.กำลังชงเตรียมชงที่จะมีการยุบพรรคการเมืองอย่างพรรคภูมิใจไทย นะครับนั่นหมายความว่าการสั่งพัก การทำงาน ของเศรษฐา ซึ่งกระทำความผิดในเรื่องของ ทนายถุงขนม วันนี้ศาลได้คำร้อง แน่นอนฮะก็ต้องเข้าองค์ประกอบความผิดซึ่งผมเรียนไปแล้วว่าถึงแม้พิชิตชื่นบานจะลาออก เศรษฐาก็ยังคงมีความผิดอยู่ และไม่ได้มีความผิด มันคล้ายๆกับ เรื่องของกรณี พรรคก้าวไกล ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำพิพากษาก่อนว่าผิดล้มล้างการปกครองหรือไม่ล้มล้างการปกครองถ้าล้มล้างการปกครองปุ๊บยังไม่ถูกดำเนินคดีต้องไปโดนดำเนินคดีอาญาอีกต้องไปโดนคดียุบพรรคอีก กรณีเศรษฐาเหมือนกัน ศาลรับถ้าศาลฟันมีความผิด เมื่อฟันมีความผิดปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปปช.จะต้องฟ้องศาลอาญาทุจริต นะครับประพฤติมิชอบ เอาผิดเรื่องจริยธรรมถูกตัดสิทธิทางการเมือง เอาผิดเรื่องมาตรา157อีกต่างหากนะ งานนี้หนักละ ซึ่งแน่นอนนะมันจะส่งผลต่อตัวเศรษฐาทวีสิน และแน่นอนมากกว่านั้นจะส่งผลต่อธุรกิจ ของเศรษฐาทั้งหมดเลยถ้ามีคำพิพากษาในเชิงลักษณะดังกล่าว นะครับถ้าเป็นผมในระหว่างนี้เนี่ยให้ผมเลือกนะผมเลือกลาออก นะครับ การเดิน ไปแบบนี้ นะฮะของเศรษฐา ที่ เป็นนายทุนมาลงทุนทางการเมืองนะฮะหวังจะได้มียศตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่ผลที่ออกมา กลับกลายเป็นเนกาทีฟแน่นอนฮะฟันธงได้เลย ถ้าผลคำพิพากษาออกเป็นเนกาทีฟจะส่งผลต่อธุรกิจของเขาทั้งหมด ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและในอนาคตอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น